สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม ก็ยังอยู่กับทีมงานกอการยางครับ บี วาย ป๋าหำ นะครับ มาชมกันเลยนี่คือ บ่อดินใหม่ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราไปเจอตอนเขาพักพอดีนะครับเขาย้ายบ่อพอดี ไปไม่ทันครับ ไปเจออยู่ที่ร้านกอการยาง ที่บ้านแนงมุดตำบลแนงมุด กาบเชิงสุรินทร์ครับ คราวนี้ยืนอยู่บนภูเขาครับ ขุดดินใส่กระบะดำ รถทีมงานวันนี้ กี่คันเอ่ย ช่วงเปิดฤดูกาลนะครับ ปล่อยตัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าแคทนะครับ สามสองศูนย์ บี จะเป็นเจ้าแคท ส่วนอีกบ่อนึงนั้น หลังร้านก่อการยางนี้ก็จะเป็น เจ้าโคมาสุ นะครับ รอสาวนุ่นเข้ามาก่อน ล็อกกี้สีเขียวนี่มารอแล้ว ไปแล้วครับ โอ้ตุ๊กตาเยอะเหลือเกิน ใส่ดินเยอะมาก เยอะจนลูกค้าต้องบอกว่า พอแล้วจะใส่อะไรกันเยอะแยะขนาดนี้ วอยแดกเกอร์ สุดหล่อครับคันนี้ครับ สีเขียว สีเขียวสบายตา ก็จะเป็นการขยายสระนะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นนั้นก็เอา เอาคูสระออกก่อน เอาคูสระออกแล้วก็จะขยายต่อ ปล่อยตัวออกไปครับ โอ้โหลั่นมาก ไปแล้ว คิวต่อไปสาวนุ่นดัมซิ่ง มาเป็นคันที่สามครับ มารอบนี้นี่สาวนุ่นนี่หน้าใสมาก หน้าเนียนกิ๊กเลย สวยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ พูดกันตามตรงเลย เมื่อก่อนนี่น่าจะค้ำๆหน่อย ตอนนี้หน้าใส หนุ่มๆเห็นนี่โอ้โห หญิงแก่งนะครับ สาวนุ่นดำซิ่ง หญิงแก่งจากบ้านถนนชัย ตำบลกระตัวละมวล อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ส่งเข้าประกวด ลูกสาวนายฮ้อย นะครับ ลูกสาวพ่อยอดกับแม่เนอะ นี่เป็นวันแรกนะครับ วันแรกที่สาวนุ่นเอาเจ้าโรบอคอปคู่ใจเนี่ยออกมาวิ่งดิน เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ไปวิ่งข้าวครับ โอ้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 โดนไหมโดนไหม โดนนั้นตูดไหม โอ้ดับดับดับ โดนนั้นตูด เสียโดมกำลังมา จมครับเมื่อสักครู่ครับ จมครับ ออกตัวมิดเลย ไปแล้ว เสียโดมล็อกกี้สุดหล่อ นี่กันชนยกได้ครับ กันชนยกได้ ยกตอนนี้ปิดไฟตาเลยครับ ดินค่อนข้างเหนียวครับ ลูกลังเยอะเลย แสดงว่าขุดลงไปนี่จะต้องเจอลูกลัง แล้วก็เจอดินเหนียวแน่นอนเพราะว่าดินที่ขุดเอา มาวางไว้เนี่ย นะครับ จากสระเนี่ย ค่อนข้างเหนียวครับ รับรองว่ามันแน่นอนครับ ปล่อยตัว เสียโดมไปแล้ว สี่คันผ่านไป ปูทางครับปูทางให้รถวิ่ง เพราะรถจะต้องถอยไปเรื่อยๆครับ ทรงพลังเหลือเกินครับ รถขุด ตัวแรงของเรามาแล้วครับ ตัวแรงมาแล้ว วันนี้เสี่ยฟุกมากำกับดูแล อย่างใกล้ชิดเลยครับ เปิดบ่อใหม่ บุ้งกีใหญ่ๆนี่ ปริมาณนี่ ไม่ต้องเปลืองตักเยอะครับ แป๊บเดียวเต็ม ปล่อยตัว ใส่ดินเยอะมากเลย ไปหมดแล้ว นะเดี๋ยวรอชมช็อตเด็ด ในคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ